บอกน้อยบอกก็ได้แม่ อยากแสดงกล้ามดากแม่ รุ่งนี้คนรุ่ง
ครับ
봉지 좀 주고 와. 1,000원짜리. 1,000원짜리 두 개, 1,000원짜리 두 개. 두 개 갖고 되겠나? 내일 아침 새벽에 와요.
자, 잘생긴 가지가 2,000원이요. 2,000원. 자, 잘생긴 가지가 2,000원, 2,000원. 자, 2,000원.
ที่เอามากันนี่ผมจะเอามากันนั่นไปสองมา
자, 10,000원씩 가면 10,000원씩.
ไปกินไปกินน้ำ
자, 10,000원. 이거 맛있는 거야. 다 맛있다.
เงินเอามายืมจากมั่งเนาะ
เนี่ย
어떤 거?
รอมาเด้อ
3회?
자, 10,000원, 10,000원.
3회 10,000원.
ตัวไหนเอาตะกร้าไหน
3회?
ตะกร้าเลย
사과?
자, 10,000원, 10,000원.
어떤 거?
ทำได้
3회 10,000원.
이거.
요거?
อ๋อไหนมัน10,000เนาะ
자, 10,000원.
โอ้ยหาไว้ตะกร้าใหญ่โซ่
10,000원. 이거 맛있어.
บอกแล้ว บอกจะไปเบิ้งมันเอาตะกร้าใหญ่ไว้ทั้งใต้มันยกขึ้นหันวับไม่เดียว
พวกนี้มันดอกดีทั้งไส้เนี่ย มีแต่หน่วยเนา
ตลาดคิมแฮ เป็นตลาดสด ช่วงวันหยุด ชูช็อป
그래도 시기가 또 필요하다 아닙니까? 필요할 때가 있다 아닙니까?
นุ่มตัวเบิ้งไอ้นาฬิกาตัวนี้นุ่ม นี่
นาฬิกา
นี่กาที่บอก ซอยยาเนี่ยโสมเราฮะ
สม
เนี่ยลงมาน้อยป่าแล้วต้องน้อยคนป่าใจแข็งเป็นแก๊สเป็น ป่าใต้น้ำว่ะ โอ้โหน้องมั่วนี่นะมันนุ่มล่างนี่นะว่าจะต้องมาไม่ต้องได้หลายจับหมด กลยุทธ์การค้าขายเนาะ ยกขึ้นเบาแว่งเลย โอ้ยตะกร้าว่าไงเขาว่าเต็มตะกร้า เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นแล้วใส่ตู้เย็นอัพเนี่ย เก่งในไล่แดง
ขายของทุกอย่าง อาหารทะเล คิมจิ กิมจิมีหลายอย่างเลย สนใจไหม หึ
ยานวด นวดแขนนวดขายาแผนโบราณ
นวดสันตีนก็มี
ยาลูกกลอนคือบ้านเฮาน่ะนะยา เนี่ยก็ยาสมุนไพรเนาะ
ยาชุดยาลูกกลอน ทะเลสาหร่ายสาหร่ายทะเล
คนกับผมขาวหมากับขาว
หอยแครงหอยแมงภู่หอยเมียกูกูไม่ขาย
또 요그마한 유리병에다가
ลุกครับครับครับ
แซ่บมันบ่เหลือง
ยังบ่สุก
เหยียบปลาแห้ง
ปลาแห้งนี่เด้
แม่น
นั่งนั่งนั่ง
หนทางยังอีกยาวไกล
ฮู้ว่าเป็นตลาดแล้วเนี่ยมันเข้ามา
เฮ็ดได้ก็คือกัน
นี่พงสิ ซื้อไอ้พวกปลาแห้งไปกินก็ซื้อนี่เด้อนี่
โอ้จักจะไปเฮ็ดจั่งใดกิน ซื้ออาหารแห้ง
ซื้อปลาแห้งไปไว้ทอดกินกับข้าว
ได้ซื้อนำผู้สาวอยู่
ขอใบนมเจียวหนึ่งสิเมาให้อยู่
ก้มแล้วปานต่างเฮ็ดเหรอ
โอ้
บ่ได้เฮ็ด
หน้าตานี่โคตรคมเลย
บาดจวดเป็นแบบว่า
นุ่มบ่วะนุ่ม
เรื่องตัวผมจะแข็งไหมเนี่ย แม่งตายมันที่เง่าเลย
ก็คมเนาะ เป็นหยังปูกับกุ้งเวลาเขาเอาแพ็คมา เขาแพ็คมานี่เป็นหยังเขาคืออั่นเขาใส่ขี้เลื่อย เห็นบ่เพิ่นปูกับอั่นกุ้งถ้ามันเป็นสดๆออกมาจั่งซี้ดิ้นดาวๆเขาสิใส่ขี้เลื่อยเดะ
ใส่ไปเบิ่งดู
ตอนเราเฮ็ดอยู่ญี่ปุ่นคือกันแล้วเขาก็ใส่ลังมามันสิใส่ขี้เลื่อยมามันสิบ่ตาย
แม่นบ่
อืม แล้วเอามาแช่น้ำ เนาะ เห็นบ่เขาใส่ขี้เลื่อย
ไม่ได้ทารุณสัตว์นะ
จะเห็นบ่ดำๆจั่งซี้นี่ ไปถึงน้ำทะเลนี่ออกดีเดะนี่
ใสเลยบ่
เออ มันเป็นแนวแก้กันอยู่ น้ำหมึกกันที่เราล้างปาดใหม่ๆสดๆจั่งซี้
มันเป็น
เวลาเอาน้ำธรรมดาล้างบ่ออกเดะ
มันเป็นไอ้น้ำที่ว่าเป็นขี้กับปลาหมึกกันบ่
เออนั่นแหละดำๆเอาน้ำธรรมดาล้างบ่ออก เราเฮ็ดงานอยู่เราก็เลย
โอ้มีด
มันเอาน้ำทะเลใส่นี่ ล้างนี่โอ๊ยไหลออกรุดๆเนาะ
เกาหลีก็มีมีดคือกันเว้ย มีด
มีแหละเนาะ
มีดจ้ามีด
หนังเรื่องอันนั้นบ่
ฮะ
น้ำแข็งใสบ่ คือหม้องเราไปนั่งกินบ่
น้ำ กินบ่
แม่นบ่ล่ะ
นุ่มกินน้ำแข็งใสบ่มากินน้ำแข็งใสกัน สิกลับห้องแล้วบ่ ร้านขายปลา
ปลาสดแท้นี่
ซื้อไปก้อยไหม
มันบ่แม่นต้องปลานิลก้างหลายเพิ่นสิเฮ็ด
อันนี้มันไอ้น้ำคลอ
คนละฟีลบ่
น้ำคลอโรฟิลป่ะ
เราก็บ่รู้เนาะ
ทับทิมทับทิมต้น
20,000พู้นเด้อเจ้า
20,000 20,000แพงพอสมควร
เขาตัวเบิ่งในคลิปตลกบ่ ขอทานจั่งซี้แหละเอาบ้งกินใส่ลูกเนี่ย
มีแบงค์ย่อยป่ะวะ ทำบุญซะหน่อยสิ
เราบ่ได้เป็นหยังเราพับขาขึ้นซื่อๆตัวเบิ่งข้างหลังน่ะ
อืม
เราพับขาขึ้นซื่อๆเด้หั่น
บ่เป็นหยัง อันนี้ก็ร้านขายคิมจิ ตลาดยามเย็น เขาอยากซื้ออันนี้ไปกินไหมเอากุ้ง
ไส้กรอกก็มีบ่รุ่น
ไม่เอากุ้ง เขาอยากซื้อไอ้ไข่ปลา
อันนี้ปลาแดกหั่นที่เขามาให้เรากินน่ะปลาแดกเกาหลีก็เลย
ส้ม บ่ไอ้ไข่ปลาส้มนะ เขาเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินวะ
ยังอยากกินอยู่บ่บ่เคยกินเดี๋ยวสิไปกินเด้อ โอ้เข้ากล้องเลย เฮ้ยเบิ่งขนมมันน่ะเป็นตาแซ่บบ่
ว่าสิไปซื้อไอ้ขนมอยู่ทางพุ่นบ่ได้ไปซื้ออยู่
เบิ่งขนมนี่นะก็เป็นตาแซ่บ บ่แม่นอันที่มีไส้ข้างในบ่ มันสิมีไส้พร้อม มีไส้ลูกชิ้นลูกหยัง เขาขายจักบาท
น่าจะบ่แพงดอก บ่กิน ตัวว่าตัวมีไส้ตัวใด
ใส่ฮอทดอก
ตัวใดตัวมีไส้ฮอทดอกนี่
เด้
เอาไหมสิกินบ่ สิกินบ่
บ่มีเงินหยังไม่ได้เอาเงินสดมา
มีอยู่ สิกินบ่ล่ะ
เอาได้ไหมเอาตัวเดียว
บ่อิ่มอยู่ อื้อหือ อันนี้ขายมันหยังคือมุงกันหลายแท้
ปลา
ว่ามันขายมันหยังเขาคือมุงกันหลายแท้วะ
ปลากุ้ง เกลือ โอ้เกลือยังเม็ดใหญ่เลยวะ โอ้ยายแต่งตัวอายุหลายอายุเนาะแต่งตัว
ใส่
เขาเป็นสาวธนาคารนี่เนี่ยเขียวขาวมาใส่กระโปรง อายุหลายเนี่ย โอ้หอยข้าวเหนียวหอย โอ้ยมันใส่เนาะเปลือกซื้อเปลือกซื้อบ่หอย
โอ้ยอีนาย 더 가야겠는데.
โอ้เกือบ ราคาถูก โอ้เราไปใส่เย็นดีแท้นะ
รองเท้า เกิบ กุ้งสดป่ะ
ร้านขายรองเท้าตัวนี้คู่ละ2,000ก็สิถือแก
เอาไหม
10,000 10,000 ปูยำปู
แซ่บบ่
แล้ว
ลองซื้อยำปูเกาหลีไปกินมา
국물 맞네.
บ่กล้ากินว่ะ
간장 지금 뭐나 양.
มากกะลุ้น
อันนี้คือพริก ดอง
ซื้อไก่ไปอบเลยเอาอบนี่น่ะตัวละ6,000 7,000ก็คือถือแต่ไก่อย่างที่ถือ
ไม่อยากซื้อของไปแช่ตู้ไว้
แต่ยังมันบ่มีตู้ใส่เลยซื้อ
ตู้มันห่างไปแล้วเบิ่งขนมอันนี้กัน ขนมห้างอย่างนั้น
3,000 3ตู้
ขนมถั่วตัดบ่ขนมตัดบ่
แต่ว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
สรุปแล้วซื้อปลากระป๋องไปกินดีกว่า
ร้านเอเชียเนี่ย
อันนี้แม่นไอ้น้ำผึ้งบ่
บ่มั่นใจว่าน่าจะใช่หรือว่าน้ำ สกัดจากพวกนี้เขาก็บ่รู้นะ ถามเขาคือถามโตแต่เขาก็บ่รู้คือกัน ถ้ามันเขียนรูปผสมให้ ตำรวจมาเว้าแล้ว
ตำรวจขอประกาศนะครับ
ไม่กี่ทางอะไรสวย
ขยับขยับกันแน่
เนี่ยร้านขายเนี่ย
อย่าไปกีดทางกันหลาย
ร้านขายเนี่ย มีเนื้องัวเนื้อควายบ่นี่ไปก้อยนี่เอ้ย
มีแต่เนื้อหมู
โอ้เนื้องัวแม่นบ่ทางนี้
อ๋อ
ก้อยเลยเนาะ เนื้อคือต้องเป็นสดดีเนาะ
อันนี้น้ำมันหยังวะ
จะบ่มีพริกข้าวคั่วอิหยัง
ลองบ่ลองบ่
บ่โอ้ยซื้อแบบส่งเอาซื่อๆนี่นะ เนื้อมันสดว่าร้านนี้มันไปหยังวะ
15,000
หม้องนี้มันอยู่โซนใดนี่รุ่น
ที่เขาไอ้ ฮะ หลัง ธนาคารมานี่เด้อ
โอ้เป็นตามาซื้อได้เนื้อร้านนี้สดดีไหมเนื้องัวไหม
แม่นบ่
เอาเดี๋ยวเบิ่งเมื่อกี้นี่ซื้อไปก้อยนี่เนาะ บ่มีข้าวคั่วพริกว่ะ
ไป ร้านยายเสาอั่นเด้ นี่เด้บักพงมันสิเอาปลาไปเฮ็ดก้อยอยู่ นี่ๆสิเอาปลาไปเฮ็ดก้อยนี่
บ่ไปถามปลานิลดีกว่าเฮ็ดยากว่านี่ก้างหลาย
ปลาปลาคอ
เอ้าเด้ผู้เฮ็ดหาว่าบ่มีไผเฮ็ดเด้นี่
กินอะไร ที่ปลาไหลครับ
จำไม่ได้ร้านเนื้อสดจังนี่ไหมชื่ออะไรวะ
ไม่ทราบอ่ะ
ก็ยังบอกว่าหลัง KEB ยังวะ
สี่แยกกันบ่นี่
เออ
ตรงเข้ามา
ปลาไหลปลาช่อนปลาดุกปลาดุกวีดุกฟู ดุกบ่ฟู ก็มี
ไปธนาคารผ่านธนาคาร
โอ้อันนี้เป็นตาไปต้มหวานใช่ปะ
มันยาวแล้ว
เป็นตาไปต้มหวานเนี่ย
네, 우유랑.
เดี๋ยวกูซื้อมันอันนี้ไปต้มหวานกัน
เคยเฮ็ดบ่เนี่ย
ฮะ
บ่เคยเฮ็ดอ่ะ
เคย
เอาไหม
เดี๋ยว ไปไป
เอาเงินไปจ้ะ
นี่เด้
เพลงจังสี่แต่พอจะส่งหุ่นฟัง
เอาละครับ ตลาดน่าจะใกล้จบแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ